โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rise of Eros กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับในส่วนของเจ้าตัวละครนะครับ นี่เลย อ่าเป็นตัวละครใหม่นะครับ ฟินิกซ์นะครับ นี่เลย เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับ ก็จากที่คลิปมันผ่านมานะครับ ผมได้ทำการนะครับรีวิวในส่วนของแลกรางวัลอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนของชิ้นส่วน Purity นะครับ นี่เลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปแลกชิ้นส่วน Purity นะสำหรับคนที่จะทำดาวนะครับ นี่เลย ผมมี หนึ่งร้อย กว่านะครับ จาก ที่เคยได้เก็บมานะครับอ่ะ ผมขอแลกเป็นอารีนาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ได้เศษมาอีกหนึ่งร้อยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะไปอัพให้อารีนาอีกหนึ่งดาวนะครับผม โอเคครับ สามดาวนะครับผมประมาณนี้เลยครับ อ่าอัพ skill ไปด้วยเลยละกัน ชึบ skill เป็นเลเวลสี่นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็ เมื่อทำการอัพดาวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการ รีวิวในส่วนของตัวละครให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับ นี่เลย ขอเริ่มต้นที่ในส่วนของฟินิกซ์ก่อนเลยละกันนะครับ เจ้า น้องคนเล็กของเรานั่นเองนะครับ มาดูที่ skill กันเลยนะครับผมก็ ขอเริ่มที่ skill ที่หนึ่ง basic skill ง่ายๆเลยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับเขาบอกไว้ว่าเป้าหมายนะครับจะได้รับ ความเสียหายเท่ากับ สิบเจ็ด บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะครับ โดยมีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม แต้มนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ จะได้รับความเสียหาย นั่นเองนะครับ ก็คือโอกาสนะครับในครั้งต่อไปก็คือการโจมตีครั้งต่อไปนะครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบสาม หน่วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เอาแค่ พื้นๆเอาที่เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่า ถ้าตัวมันเก่งนะครับถ้าตัวมัน มี skill ประจำตัวนะครับเวลากดใช้กดอะไรเงี้ยเวลาไปตีไปอะไรทุกคนก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับอันนี้แค่มาพูดแบบว่า คร่าวๆละกันนะครับผมจะไม่ลงลึกต่อมานะครับเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยเขาบอกไว้ว่าศัตรูทั้งหมดนะครับจะได้รับความเสียหาย เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค นะครับโดยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หน่วยเหมือนเดิมนะครับ ในครั้งถัดไปนะครับ จะได้รับความเสียหายนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือ skill ที่หนึ่งจะโจมตีแค่ ศัตรูแค่คนเดียวแค่ตัวเดียวนะครับ skill ที่สองโจมตีเป็นหมู่นั่นเองนะครับ ก็ในครั้งถัดไปก็จะเพิ่มให้อีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หน่วยนะครับเหมือนกันเลยนะครับแค่แตกต่างกันตรงที่โจมตีเดี่ยวกับโจมตีหมู่นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับมาดู skill ultimate นะครับหรือว่า skill ที่สามนะครับผมศัตรูทั้งหมดนะครับจะได้รับความเสียหายนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค นะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ ติดในในส่วนของสถานะนะครับ เป็นเวลาสาม turn สถานะเจ้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นสถานะเกี่ยวกับการ มึนหัวนะครับ ไอ้เจ้า เหมือนประมาณว่ามึนหัวปวดหัวอะไรสักอย่างนะครับ จะเป็นในส่วนของไอ้สัญลักษณ์ที่เป็นหยดน้ำสีน้ำตาลเห็นตรงนี้ไหมนะครับ เห็นไหมครับตรงหยดน้ำสองหยดนะครับสีน้ำตาลเนาะ นะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของ skill passive passive เติมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ skill passive นะครับความเสียหายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ความเสียหายจะได้รับความเสียหายนะครับเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันนะครับที่เริ่มต้นของ Reverb นะครับ ก็เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือจะได้รับความเสียหายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผมขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของ น้องฟินิกซ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Arena นะครับ Arena เป็นสาย heal นะครับ Arena เป็นสาย heal นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ เป้าหมายนะครับจะได้รับความเสียหายเท่ากับ แปดสิบห้า นะครับ บวกอีก หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค นะครับ แล้วก็มอบนะครับให้กับพันธมิตรก็คือ เอ่อ รีเลือดนะครับให้กับพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำสุดเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ ก็คือ เอ่อ จะสุ่มนะครับ ไม่ใช่สุ่มสิ อันนี้ไม่ได้สุ่มนะครับ ก็คือตัวไหนที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ ก็จะมอบ นะครับ ก็คือฮิวเลือดให้ตัวนั้นนะครับ เป็นเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ skill passive นะครับ skill passive เนี่ยฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของ ทุก turn อ๋อ อันนี้มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ เอ่อ จะเป็นในส่วนของ skill ของเขาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่า passive นะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะสำคัญอยู่ที่ passive นะครับ passive ไอ้เจ้าตัวตัวหนังสือเล็กๆ อันเนี้ยนะครับ เอ่อ passive ของเขานะครับ ก็คือฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ทุก turn เลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า ตั้งแต่ skill ที่หนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับ ก็บอกไว้ว่า ศัตรูทั้งหมดนะครับ จะได้รับความเสียหายเท่ากับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายนี้นะครับ แก่พันธมิตรทั้งหมด และมอบนะครับ สถานะให้กับพันธมิตรแบบสุ่มอีกสองคน ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวของเขาเองนะครับ ก็คือเพื่อนอีกสองคนนะครับ ยกเว้นตัวของเขาเนาะ ไม่ ไม่รวมตัวของเขานะครับ เป็นเวลาสอง turn นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Passive นะครับ Passive เนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากครับ Passive เนี่ย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยละกัน Passive เนี่ยนะครับ เขาบอกไว้ว่า เอ่อ จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะไม่ได้รับ ความเสียหายนะครับ ของ skill passive นั่นเองนะครับ ก็เหมือนประมาณว่า เอ่อ เป็นสถานะป้องกันตัวเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่เป็นไม่ได้เป็น skill หลักนะ เป็น skill passive เฉยๆนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่สามนะครับ หรือว่า skill ulti นั่นเองนะครับ ในส่วนของ skill ulti นะครับ ก็จะ ฟื้นฟู เอช พี นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค นะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมอบนะครับในส่วนของ เอฟเฟกต์พิเศษเหมือนประมาณว่าถ้า ในทีมของเรานะครับสามารถตอบโต้ ตอบโต้หรือ โจมตีหรือว่าตอบโต้ศัตรูได้นะครับก็จะมอบนะครับ พลังป้องกัน แค่สองหน่วยสองแต้มก็คือสองหน่วยนะครับ โอเคครับก็ในส่วนของ skill ทั้งหมดนะครับก็จะมีเพียง ประมาณนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงละกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นในส่วนของ Sky Breaker Tower ละกันนะครับหรือว่าไต่หอคอยนั่นเองนะครับนี่เลย โอเคครับไปครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของเวฟแรกนะครับผมขอกด auto เลยละกันนะครับ ไปครับ เนี่ยนะครับเจ้าตัวกันดั้มนี่ก็เก่งเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีเยอะๆนะครับแนะนำว่าปั้นเป็น เอ เอส อาร์ ได้เลยนะครับ ตีไปครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะยกเลิก auto นะครับเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของเจ้าตัว สองตัวนะครับฟีนิกซ์กับ อารีนา โอเคนะครับ ขอเริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่งละกันนะครับมาดูนะครับ skill ที่หนึ่ง ยิงหนึ่งตัวนะครับ skill ที่หนึ่งยิงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับ มาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งของฟีนิกซ์นะครับ อ่าผมกด skill ที่หนึ่งนะ เนี่ยนะครับโจมตีหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลย โอ้ยตัวนี้แรงเกินนะครับ โอเค มาดู skill ที่สองนะครับของอารีนานะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ ชึบยิงยิงนะครับยิงเป็นหมู่นะครับแล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มาดู skill ที่สองของฟินิกซ์นะครับ โจมตีหมู่ครับนี่เลย แล้วก็จะติดในส่วนของสถานะนะครับก็คือน่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ skill passive นะครับเห็นไหมครับ ติดไปแล้วเนาะ นี่นะครับ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับมาดูของอารีนานะครับ skill ulti นะครับ ปาระเบิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็หิวเลือดนะครับประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรเลย ดีครับ โอเคนะครับมาดู skill ในส่วนของ ฟินิกซ์นะครับนี่เลย ulti นะครับ ปราบ ไม่ตายนะครับ <laughs> ไม่ตายนะ ตีโจมตีหมู่นะครับเรียกได้ว่า ดีมากๆเลยนะครับผม อ่ามาดู skill ที่สองนะครับ ชึบอารีนายิง โอ้โหนี่นะครับได้เลือดมานะครับ แล้วก็จะสุ่มเลือดให้ด้วยป่ะผมจำไม่ได้อ่ะ <laughs> อ่ะต้องย้อนตอนที่ผมอธิบาย skill พูดถึง skill ละกันนะครับ ไปครับ น่าจะตายแล้วแหละเรียบร้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆ เอ่อไม่ต้องรีวิวก็ได้นะครับเอาจริงๆไม่ต้องรีวิวในส่วนของตัวละครก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรลึกเลยนะครับ ประเด็นหลักก็คือ เอ่อเป็นสายโจมตีหมู่นะครับก็คือโจมตีหมู่นะครับ skill ที่หนึ่งโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับในส่วนของน้อง ฟินิกซ์นะครับแล้วก็ skill ที่สองก็โจมตีหมู่ skill ที่สามโจมตีหมู่ในส่วนของอารีนานะครับก็คือโจมตีได้ด้วยแล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับสองตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกันนะครับผมให้น้องอารีนานะครับเพราะว่าเขา ไม่ใช่แค่สาย heal นะครับเป็นสายโจมตีด้วยนะครับเรียกได้ว่าเมื่อกี้นี้โจมตีแบบโคตรแรงเลยนะครับ โอเคก็มีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนะครับรีวิวนะครับเจ้าตัวละครนะครับสองตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ถ้าชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการรีวิว โดยที่เหมือนไม่ใช่คลิปรีวิวเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ยุ่งยากหรือว่ามีอะไรที่เจาะลึกลงไปเลยนะครับเพราะว่าง่ายๆนะครับเป็นคลิปง่ายๆโอเคนะครับก็รับชมเป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับอาจจะไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว